นั่น เอาวางน้อง พี่พลอยวางลงตรงนี้ลูก
เก่งให้
เออ ปลาโหลดติลูก เอาบัดนี้หนู พอแล้ว พอแล้ว พี่พลอย พอแล้วลูก ไหนโชว์ปลาโหลด ปลาโหลด โชว์ โชว์ เนี่ย
ล้างมือแล้วก็ไปจับต่อเอา
นี่มันต้องดวงนี้ตัวนี้ มันจะหนักแล้วมันสิฟันปอกลงหมด
หัวเสีย
อันนี้มันเบา
เนี่ย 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 เนี่ย
น้ำไหลไปนะ
อยู่บ้านบ่ค่ะ ไหลแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันเก็บปลาโหลดไก่แกน
พ่นน่ะ จับปลามือเดียวเมสิกงงงงงงง
แม่เอ้ย ข่อยตักเนี่ยปลาดุก เอามีดไหม ข่อยเฮ็ดเอามีดบางๆ น้อยๆ
<laughs> ยายหนูเราสะอ่อน เออ ปลาโหลด ปลาโหลด มาโหลด โน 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 ไม่เอาใส่ปาก ไม่เอาใส่ ครับ
จับพอแห้งแล้วก็ว่าได้
เออ ประโยชน์
กินแค่นี้ไหมล่ะ กินแค่นี้ กินแค่นี้เร็ว
ได้หลายอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าน้องเพชรน้องพลอยเราเก็บไปคนละฝั่ง <laughs> เมืองสาวพลอยเราคุ้มเก็บปลาโหลดตัวเดียว อึ๊บ โอเก่งมาก
เออ ใช่
บ่
ไปย่างเอาไปเอาจมให้พี่ร้านก็ได้ โอ้ย สิเอาไปใส่ละแม่
เอาไปอ้างกัน
เอามาไว้พี่มา
ใหญ่ไหม เขาถามใหญ่ไหม สุดยอดเลย
พ่อตัวนึงจับเอา
ปลาคอ ปลาคอ
เอาผู้นั้นเก็บออก ผู้นั้นเก็บออก เพจเออพลอยเอ้ยพลอย โอ้นี่ดิ โรดลูกปลาโหลด พูดสิ เออโหลด
ตัวน้อย ตัวข้อหมูหอนไหม มันจับลงไป
ตอนนี้ปลาที่น้องจับมีแต่ปลาช่อนกับปลาหลดนะคะ
แตนเจ้าคือบ่